เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับสตาร์เกมเมอร์ทีวีกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาแจก mod วันพีซนะครับ ก็คือ mod วันพีซนี้เป็นของ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดเก้า นะครับ เป็นเวอร์ชันเก่านะ นะครับ มีเกาะลอยฟ้าอยู่บนหัวด้วยนะครับนั่นตรงนั้น เออ นี่เป็น ผลเออปีศาจจะมีโคตรเยอะเลยนะครับ ผลปีศาจ นะครับ มีโคตรเยอะเลย โอเคครับ เปลี่ยนมุมมองก่อนแล้วกัน ผมจะยกตัวอย่างมาสักห้าผลแล้วกันนะ เฮ้ย เออ อะไรวะ เรือรบของกองทัพเรือไหม มาเกิดตรงหน้าพอดีเลย spawn เขาเรียกว่า spawn เกิดตรงที่หน้าพอดีเลยครับทุกคน เดี๋ยวนะครับ ถอยนิดนึง เพื่อความรอเท่นะครับ นี่ โอเคได้แล้วครับ ไปไป ไม่ มันจะถ่ายปกคลิปไม่ใช่อะไรหรอก โอเคนะครับ มาดูใต้เรือกันนะครับ ใต้เรือมันจะมีกล่องใช่ไหม แล้วเออ ไอ้นกไปไหนอะเออ ลูกเรือ มันไปไหนหมดอะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะผมไม่ใช่คนสร้างมดนี้นะครับ โอเค มากลับเข้าเรื่องของเรากันต่อ มีอันนี้ด้วยครับ spawn อันเนี้ย มันจะมี ของอยู่ในกล่องอะ โอเคนะครับ กลับเข้าเรื่องของเรา เดี๋ยวผมจะกลับไปที่เดิมก่อนแล้วกัน รีวิวบนฟ้านี่แหละเท่ดิ ขึ้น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  ขึ้นขึ้น โอเคนะครับ มันจะมีกล่องด้วยนะ เอากล่องเปิดไม่ได้ อ๋อทุบได้แต่เปิดไม่ได้ สวย เอาละครับทุกคน เออ ตอนที่เราเข้า เออ โหลด โหลดเข้าเกมมาแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ย มันจะให้สมุดมาเล่มหนึ่ง มันจะเขียนว่าฟังก์ชันนะครับ ให้คุณกดไปหนึ่งที มันจะมีให้เลือกระหว่าง Human Titan ใช่ไหม แล้วก็ โคโบสไหม อัน อัน คาร์บอยไหม เออ มันอ่านว่าคาร์บอย แล้วก็ฟิตแมน เนี่ยครับ นี่ก็คือเผ่าคนยักษ์ แล้วนี่ก็คือมนุษย์ธรรมดา นี่คือ นี่จะคาวบอยนะ อ่านแบบนั้นหรือเปล่า และนี่ก็คือมนุษย์เงือกนะครับ แจ้งเตือน โอเคนะครับ ผมจะเลือกเป็น human แล้วกันนะครับ มีหอยทากสื่อสารมาให้ด้วย โอเคนะครับ ผมจะเข้าเรื่องเลยนะครับ เอาผลที่ผมชอบแล้วกัน S ผลของ S ผลของลูฟี่ ผลของลอ เออ แล้วอะไรอีก อีกสองอัน ผลปิกาปิกาของพลเรือเอก แล้วก็ผลของโคไคอินุ ผลแมกมา โอเคนะครับ ผมจะรีวิวแค่ห้าผลพอนะครับ เพราะมันมีเยอะมาก เพื่อประหยัด เออ เวลาในการถ่ายทำวิดีโอ เพราะผมก็ไม่ว่างถึงยี่สิบนาทีหรอกเพราะตอนนี้ใกล้สอบเลยนะครับ เอ้ยเอ้ยมันเลือกได้นี่หว่าลืม หอยทากสื่อสารมันก็จะมี อะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมจำไม่ได้ มันจะเป็นเผ่าของไอเขาเรียกว่าอะไรวะ อาลองไหมอาลอง ตัวที่มันจมูกแหลมๆอ่ะ ช่างมันหรอกเรียกมาเลยเออเนี่ยอาลองจริงด้วยอาลองอาลอง โอเค และเนี่ยอะไรเนี่ยของหนวดขาวหรือเปล่า เออใช่นี่ของหนวดขาวหรือเปล่าใช่ไหม หลีกดี ดูคิพีดูไม่รู้ช่างมันนี่ของหนวดดำ โอเคครับช่างมันเอาทิ้งแม่งไปเลยแล้วเรือมันก็เกิดเต็มเลยนะครับแล้วทำให้เครื่องผมก็จะแหลกนิดนึงแล้วก็จะค้าง สุดยอด นี่ครับโอ้โหเกิดใกล้ขนาดนี้แบบนี้ก็ได้หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายโปรคลิปก่อน What the fuck เฮ้ยมันมันแบบนี้ก็ได้หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับมาเข้าเรื่องกันต่อมามามา ผมไม่ตามโปรคลิปแล้วมามา มา เออถ้าคุณจะเอาเออวิธีล้างเอฟเฟกต์นะครับมาตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีวิวไม่หมดนะครับ เอออันอยู่ไหนแล้วอะ อ๋ออยู่ตรง ลืมอ๋อเนี่ยตรงเนี้ย นี่นม นมอันนี้เอาไว้สำหรับล้างเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์อันเนี้ย โอเคนะครับเข้าเรื่องมากดที่พื้น ถ้าของ S มันก็จะเยอะมากเลยนะครับ มา ไล่ไปทีละท่าเลย ชุบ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  โคตรเท่เลย มีธนูให้ด้วย ต่อไป อ๋อเพิ่มไอ้นั่นเนี่ยตรงเนี้ย กดผิดกดผิด เนี่ยกดเพิ่มตรงเนี้ย อะไรครับเนี่ย ชุบมันคืออะไร มันคืออะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มาอะไร ว้าวว้าวว้าวโอ้โหโอ้โหโคตรโอ้โหโคตรแรงเลยครับ ปุ้ม คือ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้าง โอเคนะครับนี่คืออะไรหิ่งห้อย เอ่อกดปุ๊บมันจะโดนคนรอบข้างมันจะโดนไฟเผา อันนี้ไม้กางเขนนะครับ นี่ก็คือกรงอะไรเนี่ยมันจะเป็นแล้ววงวงที่เอสมันสู้ตอนมารีฟอร์ดก็คือวันพีซผมก็เป็นอนิเมะเรียกมันเรียกต้องเรียกว่าอนิเมะก็ได้นะ การ์ตูนนะกับการ์ตูนเรื่องนี้ที่ที่ผมชอบดูมากเลย แล้วก็เนี่ยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรแล้วผมจำไม่ได้ อืมอันใหญ่ๆอ่ะ มันก็จะมีด้วยนั่นเออตอนมารีฟอร์ดที่เอสมันใช้ท่านี้มีด้วยนะ โอเคมันจะเป็นแบบนี้ อ๋อมันเดินติดไฟรู้แล้วอันนี้คือปิด อ๋อโอเค เอามาครับล้างเอฟเฟกต์กันเลย เอาทิ้งแม่งไปเลยก็คือเนี่ยกดที่พื้นหายหมดเลย นมไว้ที่เดิม ชึบ ชึบชึบ โอเคนะครับ ต่อไป ผลเมระเมระของลูฟี่ ก็คือ เออไม่ใช่มั่ว อันนี้ผลโกมุโกมุของลูฟี่นะครับ ผลเมระเมระในของเอส เออ มั่วจำไม่ได้ มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เออ ผลของเอสมีเก้านะครับ ผลของลูฟี่มีหกนะครับ มีหก หกท่า ท่าแรก ก็คล้ายๆของเอสเลย แต่นี่มันรัวกว่า แต่ของเอสคือไฟนะครับ อันนี้ยิง โอ้โห โอ้สุดยอด มาดิครับ มาดิ มาดิครับ มาดิ ต้องยิงพื้นก่อนนะครับ รัว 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 เอาครับ ต่อไป เกียร์สองใช่ป่ะ ชุบชุบ มีบัฟกระโดดกับวิ่งเร็วมานะครับ ก็คือ สปีด เรือเกิดเต็มเลยแถวนี้ เว้ย ลืม โอเค เดี๋ยวใหม่ เดี๋ยวกินใหม่ เดี๋ยวกินใหม่ มัน ผมลืมนะครับ มัน มันลงในน้ำไม่ได้นะ แล้วมันก็จะทำให้วิ เออ เรา เราไม่สามารถบินได้นะครับ โอเค กินใหม่ เมื่อกี้ลืมนะครับ ห้ามลงน้ำนะครับ มันก็คล้ายๆของจริงอยู่นะ อันนี้แหละ เกียร์ เกียร์สามสติลแมนไหม อ่านถูกหรือเปล่า เฮ้ย มาเด้ มาเด้ ว้าว โคตรเท่เลยครับ เหมือน น่าจะเกียร์สี่นะครับ เกียร์สี่อันนี้ ผมอ่านผิดนะครับ ขอโทษด้วย เกินมา เกินมา ยิงไม่โดนเลย โอ้โห โอ้โห มัน มัน อันนี้ ดอกเดียวค้าง ค้างสุดใจ ค้างสุดขีด จบ โอเค หายแล้ว ก็เท่เลย สกิล ทำให้โทรศัพท์ผมค้างนี่ นี่ผมอย่างชอบเลย ไปชดอะ ทำให้โทรศัพท์ผมค้างได้นี่ผมอย่างชอบเลย ไปชด โอ้โห ลืม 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 ลืมกดค้างแล้ว โอ้โห โอ้โห สกิลเดียวทำผมเละได้ขนาดนี้ก็สุดยอดจัด เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนน้ำอีกแล้ว กินใหม่แล้วกัน มันก็น่าจะเหลืออีกสองท่าหรือเปล่าที่ผมยังไม่ได้รีวิว เอาของที่ไม่จำเป็นทิ้งไปก่อนเลย มา เหลือได้บ้างที่ผมยังไม่ได้รีวิวเมื่อกี้ อันนี้ใช่ไหม เจ็ดสี่ออน อยู่ไงนี่ what เกียร์สี่ เมื่อกี้เกียร์สาม ชึบ เป็นอมตะนะครับ แต่ตอนนี้บินไม่ได้นะครับ <laughs> เกียร์สี่ออน ติดทีนี้ไม่ ตกน้ำแน่นอน ไม่ตกน้ำแต่ค้างแน่นอน โอ้โห โคตรแรงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวปิด ปิด ปิด โอเค พอแค่นี้ก่อน ไป ต่อไปผลของ เอ่อ รอนะครับ ผลโอเปโอเป เดี๋ยวขอหาที่ดีๆอยู่ก่อนละกัน โอเปโอเป รูม ค้าง เนี่ยได้เนี่ย มัสไหม อ่านถูกหรือเปล่า มันมีดาบของรอหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปดูก่อนดูก่อนดู ดูดู หาที่ดาบรอมีไหม ดาบรอหน้าตาเป็นยังไง เออโอเคจับไม่ได้ เอาดาบยูรุยูยุไปเออยูรุไปใช้แทนก่อนแล้วกันไหนไหนวะ นี่ครับเออดาบของเรามันต้องใช้กับดาบยูรุยูนุนะครับ เออ หาไม่เจอนะครับโอ้จบแล้วหาไม่เจอ ต่อไปก็เอาสัตว์แล้วกันสิบนาทีแล้วคลิป เอาสัตว์เอาอะไรเดียวซอมบี้พิกแมนแล้วกัน ชิวชิวชิวเอารัวเอารัวเยอะเยอะเยอะ นี่คือ มันต้องเปิดไว้ช่องนึงด้วยนี่มันก็จะได้หัวใจมาแล้วคุณตีที่พื้น ตีที่พื้นนี่ อ๋อ มันต้องไปตีเจ้ากับเจ้าตัวหรือเปล่าเอาไหมเอาไหม แล้วก็ตีกับเจ้าตัวตีกับเจ้าเฮ้ยตีกลับแล้วก็ตาย ผมเพิ่งรู้ปะเนี่ยโอเค วิธีใช้ ต่อไป มันต้องใช้กับดาบไหมล่ะอันนี้เป็นดาบความสามารถของดาบยูรุนะครับ ให้คุณกดหนึ่งทีที่พื้น นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูนะครับ โอเคเสกซอมบี้พิกแมนมาเพิ่มรูมอันนี้เก็บไปก่อน เสกเยอะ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 เคาน์เตอร์ช็อค โอเคเป็นหลุมเลย นี่เชมโบ ก็คือการเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับ เฮ้ยสลับกันมั่วหมดเลยเฮ้ยค้างเหรอ เฮ้ยมาจากไหน skeleton เนี่ยมันก็คือจะยกพวกใต้ดินขึ้นมาข้างบนหมดเลยนะครับ ถ้าตัวเออถ้าถ้าโทรศัพท์ใครสเปคไม่ค่อยดีนะครับก็อย่ามาเล่นนะครับไม่แน่อันนี้ทำให้มันขึ้นบนฟ้านะครับแล้วก็ตายหมดเลยแต่บางตัวก็ไม่ตายนะ ก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับก็คือถ้าโทรศัพท์ใครสเปคต่ำผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับก็คือโทรศัพท์คุณต้องมีสเปคประมาณ สาม จี นะครับบวกแรมสามแล้วก็ความจำประมาณสามสิบสองนะครับผมแนะนำเลย ถ้าน้อยกว่านี้ ผมคิดว่าคุณอาจจะทำให้โทรศัพท์ระเบิดได้นะครับ โอเคมาท่าต่อไปเลย โอ้ยระเบิด โอเคนะครับวิธีปิดรูมทำทำตามผมนะครับ ให้คุณมาตรงเนี้ยที่มันเป็นสีฟ้าตรงเนี้ยกด โอเคหายแล้วรูมดาบยูโร ดาบยูโร โอเคพอปัญญาอ่อนแล้วพอแล้ว ไม่ปัญญาอ่อนแล้วมา ต่อไปครับผล เออปิกะปิกะน่าจะเป็นผลของเออ จำไม่ได้ มันอยู่ในศึกมารินฟอร์ดนะครับ ใช่ยังไงวะ เฮ้ยนี่บินได้ด้วยวะ มันไม่ได้บินได้มันพา Ender Pearl ถ้าปาลงน้ำทีเดียวจบเฮชีวิตเปลี่ยน โอ้ว้าวโอ้โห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 สุดยอดครับทุกคน โอ้ค้าง พอก่อน เสียงบั๊กเลย กระสุนแสง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ระเบิดนี่คิกคิกระเบิดโอ้โหใจเลยระเบิดทีเดียว เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อืม เฮ้ยเอ้ยวับได้วับได้ งง โอเคครับพอแล้วผลปิกาปิกาไม่อยากไม่เล่นแล้วผลปิกาไม่เอาละ ทิ้งแม่งเลย ต่อไปก็ผลของ เอ่อโคไคอินุนะครับบางตัวก็จับได้บางตัวก็จับไม่ได้ สุดยอด เนี่ยเนี่ยดาวตกภูเขาไฟไม่น่ากดหลายรอบเลยมันมันเหล็กกันเนี่ย โอเค อืมตูม โอ้มันแรงนะครับถ้าไม่ตกลงในน้ำแต่ มันตกลงในน้ำหมดเลยนะครับเมื่อกี้ ชิบหายแล้วชิบแล้วชิบแล้ว เฮ้ยจะรอดปะเนี่ยโอเครอดอยู่เฮ้ยหลายลูกเกินกดแค่ลูกเดียวนะ หมดแล้วหมดแล้วกดอีกสักลูก อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อต่อย อันนี้เออภูเขาลาวานะครับ ค้างเลยค้างเลยโทรศัพท์ นี่ครับถ้าโทรศัพท์ไม่แรงมันก็จะโดนเป็นแบบผมเหมือนเมื่อกี้แต่ก็โทรศัพท์ผมก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ อัดหน้าเลยอันนี้เป็นหมัดนะครับเป็นหมัดเนี่ย แล้วผมก็ออกจากกองลาวาผมไม่ได้ โอเคใครไม่รู้เสกภูเขาไฟเออผมเป็นคนเสกเองแล้วทำไมผมเกือบตายซะเองเนี่ย ขึ้นขึ้น อันนี้อะไรลาวาแล้วเจ๊คืออะไร มันคืออะไร อ๋อเข้าใจแล้ว ว้าว โอ้โห ไม่น่ากดเลย อันนี้คือเพิ่มบัฟ หมดยัง โอเคหมดแล้วมันน่าก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ สิบสี่นาทีอะครับทุกคน เอาละครับทุกคนครับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้โอเคนะครับแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นแรงกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ ตามที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับก็คือถ้าโทรศัพท์ใครไม่แรงก็ไม่แนะนำให้มาเล่นนะครับ โอเคนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับคลิปนี้ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า